ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับมอส mossster นะคะ ดิฉันเนี่ยก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชีวิตผ่านโซเชียลมีเดียก็ know a thing or two นะคะ ว่าทำยังไงให้เราแบบ สวยฉ่ำบนโซเชียลอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีคนทักมาว่าพี่มอสเคล็ดลับคืออะไรนะคะ ดิฉันก็จะมาแชร์หมดเปลือกแบบครบองค์เลยวันนี้ โดยที่ไม่ได้มาคนเดียวค่ะ มากับพี่สา
เย้
ว
ปีโป้ปีโป้ DIY ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ ก็มาจัดเต็มเลยทั้งแบบ beauty แล้วก็เรื่องราวของแฟชั่นค่ะรวมถึงเทคนิคอะไรเราก็จะเอามาแชร์กันในวันนี้นะคะ
แฟชั่น ใช่ อือหือ
โอเคค่ะก็ไปเริ่มกันเลย
โอเคค่ะ
โดยที่ลุควันนี้มอสเตอร์ก็จะมาแบบคุณคนสวยค่ะหนึ่งท่านหรือเปล่าไม่รู้
คุณคนสวยค่ะฉันเพิ่งรู้ว่าเธอเป็นคนอย่างนี้นะเนี่ย <laughs> ชมตัวเองไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
เอ้า ชมมาตลอดแล้วจะชมตลอดไป แล้วพี่ปีโป้เราดิจะแต่งลุคอะไร
เราเหรอก็รู้ฟาดฟาดแบบตัวแม่อะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยตัวมันดา
ตัวแม่ไปเลยเพราะเราก็แม่ลูกหนึ่งอยู่แล้วให้เขารู้ไปเลย
อุ๊ยถ้าขอกลับเข้ามาถาม
นะ
อะไรคือเคล็ดลับในการแบบ ลงรูปให้ไลค์แบบแตกล้นสนั่น
อ่ะต้องถามกลับไหม <laughs> คือฉันน่ะไหลฉันไม่ได้แตกเท่าไหร่เธอนะ
สำหรับส่วนหนูส่วนตัวแอปพลิเคชันว้ายหลอกเล่นถ้าจะว่ากันจริงๆ
เออ
ก็จะเป็นคนแคร์กับคุณภาพรูปมากว่าแบบมันต้องชัดก่อน ฉันก็ต้องมีแบบกล้องดีๆนิดหนึ่งแล้วหนูมีตัวช่วย
อ่า เออ อ่ะยังไงคะต้องบอกเคล็ดลับนะคะ
ใช้มาตลอดนะคะ Canon แบบ
นี่ฉันก็ใช้ Canon เหมือนกัน
ใช่ปะสุดยอดหนูใช้มาตั้งแต่เปิดช่องอะตอนแรกแบกกล้องโปรเลยโหมันเวอร์มากอะไรแบบกระทัดรัดได้น้ำหนักเบาขึ้นได้ก็เอาแหละ
ใช่ อื ม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้แบบกล้อง mirrorless ดีๆ มันก็ไม่ต้องหนักเท่าเดิมหรอก
เออใช่แล้วฉันชอบของ Canon ตรงที่ผิวสวยมาก
จริง
คือถ่ายแล้วก็แบบโอ้ยอมชมพูมากนวลละออมาก
ว่ากันไปแล้วก็ยังไม่ได้พูดชื่อรุ่นนะคะ EOS R50 ค่ะ
ใช่ อ่ะใช้เหมือนกันค่ะใช่มีอยู่คลิปหนึ่งเธอแบบเอากล้องสีขาวโผล่ขึ้นมาแล้วฉันก็แบบแคปเลยจ้าอ่ะ
จริงเหรอ เฮ้ย
Canon EOS R50 แฟนคลับปะ
เฮ้ย เพราะว่ามันมีความว่า mirrorless ไงใช้งานง่ายพกไปไหนก็สะดวกใช่ปะคมชัดมากขึ้นหน้าชัดหลังเบลออะไรเงี้ยอีกอย่างหนึ่งที่ชอบเขาเลยปะหมอน่ะเป็นสาย
อ่ะ
beauty ใช่ปะต้องทำสิ่งนี้บ่อยมาก
อืม เออฉันอยากรู้ว่าเธอทำจริงๆใช่ปะ <laughs> เธอตั้งวงใช่ไหมทุกครั้ง
ไม่ใช่แม่มันคือการแบบจังหวะแบบโฟกัสอย่างนี้จึ๊บ
อ่าเออ
อะไรอย่างนั้นแล้วจะบอกว่า Canon ให้หนูได้เร็วมากคือสมัยก่อนคือแบบกล้องวิดีโอหนูทำมาตั้งแต่มันยัง
เออยุคแรกๆอ่ะอ่า
ไม่โฟกัสเองอะแม่โอ้โหชีวิตลำบากแต่ว่าตอนนี้ mirrorless ที่เราบอกเนาะ EOS R50 ก็มีความว่าเขามีระบบ close up demo ก็คือแบบว่าเนี่ยโฟกัสเร็วอย่างนี้เวลาเราถือของอะไรเงี้ยขึ้นมาแบบปุ๊บชัดได้เลย
อ๋อโชว์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ปกติมอสแต่งหน้าแนวไหน
หนูเรียกตัวเองว่า best of both worlds
อุ้ย
อีกแล้วจะมีความเข้มความแบบ จึ้งของสายฝอแต่ว่าพอละมุนบ้างเขาต้องไม่ตกใจอะแม่ก็จะดูแบบ
อ่า อ่าเออเออไม่ตกใจ
เอ๊ะมันก็ยังดู นุ่มๆอยู่บ้างมีความ element ความน่ารักของฝั่ง Asian เกาหลี
เออใครบอกฉันเหรอแนวเดิมตลอดเลยก็คือจะมีความแบบเออก็ฝอแหละขัดเบ้าน้ำตาลทองอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีช่วงหนึ่งที่แบบดูเธอแบบแต่ง soft ๆฉันก็ soft ตามเธอ
พอตามหรอ
ฉันอยากถามอะว่าเธอเคยแต่งหน้าให้คนอื่นปะ
จริงๆเราก็เคยตอนเด็กๆเลยอะก่อนสถาปนาตัวเองเป็นบล็อกเกอร์อะเป็น
จริงเหรอ
รับงานแต่งหน้าเลยแต่เช้าแต่ก็รู้สึกว่าไม่เหมาะไลฟ์สไตล์แต่งหน้าตัวเองมันไม่เครียดดีกว่าเลยเราต้องพูดกันตรงๆว่ามันแต่งหน้าจริงๆตอนนี้ของ
เหรอ อื ม เออ
mossster ก็จะใช้ palette อันนี้นะคะ ที่เป็นแบบ feeling ที่ใช้มาตลอดเดี๋ยวหนูจะแอบเอาไปเติมให้พี่วีโอแล้ว
เออ
ได้
อะไรในการแต่งหน้าที่แบบยากที่สุดของน้องแบบคิ้วตาปาก
ยากที่สุดเหรอ
อืม
ติดขนตาหนูว่ามันก็เราเองก็ยังต้องลุ้นในแต่ละวันนะ
หรอ ว่าแบบติดถูกไหมติดตรง่ไหมอะไรเงี้ยหรอ
ใช วันนี้จะบินไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
สนุกมากไม่แคร์เลยหรือเปล่าคือต่อให้อะไรเนื้อสองข้างจะแบบไม่เท่ากัน
เออ ไม่เท่ากัน
ก็เชิดใช่
หรอหรอ
ใช้ชีวิตให้มีความสุขดีกว่าแบบเราสวยมาพอแล้วอะเราสวยมาพอแล้วอะ พอพี่ปีโป้ล่ะทำไมแบบ into fashion
คือเป็นคนชอบแต่งตัว
ไม่เป็นคนเปรี้ยวมาตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยหรอชอบมองคน
เออ ก็ไม่ค่อยอาบน้ำเท่าไหร่
โอ้
เปรี้ยว
กลิ่นนะ
เอาจริงๆอ่ะคือตอนเด็กๆอ่ะไปสยามแล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันอยากซื้อเสื้อตัวนี้จังเลยอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าอุ้ยแพงมากเฮ้ยมันแพงจังเลยแต่แบบเอ๊ะแต่แบบนี้ฉันทำเองได้นะฉันก็กลับบ้านไปนั่งเย็บไปนั่งทำอย่างเงี้ย
สวยดีอ่ะ
เออก็ใส่ไปเดินเที่ยวเงี้ยจนเพื่อนแบบถามว่าเฮ้ยชุดนี้แบบซื้อที่ไหนอ่ะแล้วเราก็เฮ้ยภูมิใจ ฉันทำเองเออ
My brand ฉันทำเอง
ฉันทำเองอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นแบบผูกไฟอ่ะแบบ <laughs> แต่เรื่องแต่งตัวนะอันนี้ตลกมากคือตอนเด็กๆอ่ะเป็นคนที่ใส่เสื้อผ้าตัวเดิมๆซ้ำๆแล้วก็จนแบบมันจะมีการที่เราต้องไปเรียนพิเศษใช่ปะแล้วก็ไปเจอรุ่นพี่ทำไมใส่ชุดเหมือนเดิมทุกอาทิตย์เลยอะแล้วเราไม่รู้เว้ยตอนนั้นคือเหมือนแบบมันเป็นชุดเก่งของฉันที่แบบฉันใส่จะใส่ไปเรียนเฉพาะวันเสาร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
designer brand อืม เราสวย อืม
เออว่ะทำไมเราใส่ชุดนี้ตลอดเลยวะคนนั้นนั่นแหละทำให้ฉันเปลี่ยนเป็นคนแต่งตัว
ถูกก็ถูกอยากขอบคุณก็อยากขอบคุณด้วย
เออใช่ใช่จริงมันเหมือนลองสองอย่างอะเออก็เลยเป็นคนชอบการ
สลับ
mix and match ไม่ชอบเสื้อที่เป็นเซ็ตไม่ชอบเสื้อที่เป็นแบบเดรสตัวเดียวจบอะไรอย่างเงี้ยเออ
อื ม
เพราะมันมีแบบมันมีปม
ทาแก้มให้
ใช่
แก้มเราวันนี้จะเป็นสีร้อนแรงนิดนึง
ใช่
อะไรแบบนี้ผมก็เลยคิดว่า
อะไรแบบ
อะไรแบบอุ้ย แรงใช้ฟังก์ชัน close up demo ซะหน่อย
เออใช่ใช่ใช่ เออ
นี่เป็นไงล่ะ อันเนี้ยมันจะมีความ
เออ
หน้ามันสดชื่นสดใสขึ้นแต่ว่าไม่ใช่สีแบบ
ใช่
ลอยๆแล้วก็เขาก็จะดูไม่ออกว่ามันเป็นสีแบบแดง
เอาเหมือนคนไปเที่ยวแล้วเมามาเออ
เมา หน้าพี่ปิโป้เล็กกว่าหนูเยอะเลยอะ
จริงเหรอ
มันไม่ค่อยเติมเครื่องสำอาง หนูมันแบบ ไปด้วย
ใช่
ขอยาดองด้วย
ของเรา
แต่ว่าของหนูจะเอ๊ะ ปัดลงมาข้างหน้าละกันให้มันดูแบบอะอนิเมะ
เออ
นิดนึงหน้าแก้แล้วคือบางครั้งถ้ามันแดงขนาดเนี้ย
อนิเมะ ได้เห็นเออ เออเออ
หนูไม่หยุดนะหนูจะไปต่อ
ไปต่อจริงเหรอ
ใช่หมายถึงว่าจะเอาแบบเอาตาขึ้นแต่อันเนี้ยคือถ้าคนพบปะในชีวิตเรากลัวแหละแต่ผ่านกล้องสวยมาก
ลูกนี้กินข้าวกวนไม่น่าได้ หู โอ้ไปดาวอังคารค่ะอยู่ดาวอังคารก็มองเห็นฉันค่ะ
ขอเขาต้องหัวตาด้วยได้ปะเดี๋ยวเขาจะแบบ
เออเออเออ
แต่ว่าเราไม่ต้องชัดมากเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ
อุ้ย สวย
เห็นแล้วหรอ
เห็นแล้วเป็นเงาเงาอ่ะเป็นเงาเงา
ใช่ใช่มันเป็นเงาเงา
ฉันชอบการที่แบบมีเพื่อนมาแต่งให้แบบเนี้ยเราจะได้เทคนิคอะไรใหม่ๆแต่ถ้าเรานั่งแต่งเองเราก็จะได้เบ้าเดิม
เรา ก็จะขายเดิมเนาะเราบางวันเราก็รีบบ้างอะไรเงี้ย
ใช่เราก็จะคล้ายเดิม
อันเนี้ยหนูเตรียมมาให้
อ๋อ
ชอบหรือเปล่า
อาสปูสะพังสะพังค่ะ นี่ฉันจะติดขนตาของเบกันนะจ๊ะโอ้โหตะโกนไปเลยจ้าว่าขนตา
แต่รู้สึกว่าถ้าบางครั้งปากเขาซีดไปอ่ะ
เออ
มันไปแบบบางครั้งก็จะเพิ่มแบบนี้นิดๆหน่อยๆ
อุ้ยสวยอ่ะ
เนาะชอบมากเลยอ่ะ
เออมันคือนิดๆหน่อย
มันเป็นแบบ placement ด้วยแหละ
ๆอุ้ยอันนี้ก็คือถ่ายรูปน่าจะพุ่ง
เนาะ ใช่แล้วก็โหมันถ่ายรูปขึ้นเวอร์เลยอ่ะ
โอ้ นี่ฉันได้
มันเวอร์ว่ามันเวอร์ว่า
เวอร์มาก
ถ้าสวยในกล้องแบบสวยระยะสั้นค่ะเติม gloss
อ่า
สวยเวอร์
ไหนดูสิ ไหนดูสิ
ไปแผล
เฮ้ยมันกรกันเลยเหรอ
เดี๋ยวก่อนดิ ลงหน้าด้วยแม่ถ้าสมมติว่าถ้ามีแปรงก็จะเป็นแปรงที่ห่างกันอย่างนี้อีกใช่ปะแล้วก็ลงไป
อ่ะ อ่ะ
ค่ะแบบเฮ้ย เงารับแสงพร้อมถ่ายรูปเนี่ย
โอ้ สวัสดีค่ะคุณครู
มึงเอาไปใช้นะไปใช้ปาก
โอ้ยเลิศอ่ะ
อันนี้คือถ่ายรูปคือแบบว้าว
เหรอ
ใช่ที่หันข้างเนี่ย
ตะโกนไปเลย เอออุ้ยสวย
perfect ใช่ปะมันเวอร์เนี่ยมันเวอร์
พุ่ง โอ้ยมันเวอร์
เนี่ยแล้วก็
เธอ ว้า
เวอร์ป่ะเวอร์ป่ะเจโร
วเวอร์มา กค่ะ
โลละร้อย เป็นอันเสร็จค่ะอันเดี๋ยวไปต่อกันนะคะที่ part แต่งตัวค่ะ
ใช่ค่ะตามไปดูในช่อง Pipodiy นะจ๊ะ
พูดเลยนะคะว่าต้องตามไปดูคอนเทนต์ในช่องพี่ปีโป้คือเรา mix and match เสื้อผ้ากันออกมาแล้วก็ลองถ่ายรูปแต่ละลุคคือภาพมันจึ้งมากตัวจริงมองด้วยตาเนื้อเราก็แบบเออก็สวยแหละแต่คือในกล้องแบบ
มันแบบมันว้าวซ่า
มันว่าฟ้ามันดีจริงๆแล้วปังคมชัดทั้งแบบภาพนิ่ง
เออมันว้าวซ่ามาก อ่าวิดีโอ
แล้วก็วิดีโอถ้าสมมติว่าใครอ่ะช่วงนี้อยากถ่ายแนวตั้งตัวนี้ก็คือได้ด้วยเลยเพื่อนๆแค่ flip จอแล้วก็แบบไปปรับ setting เวลาที่ไปทำงานเบื้องหลังก็คือที่แบบปรับไปแล้วเราไม่ต้องมานั่งหมุนอีกรอบนึง่ว่าแบบคือทำงานง่ายมากๆ perfect มากๆนะคะแล้วก็ยิ่งมาเป็น
ใช ใช่
beauty blogger คือสำคัญมากเรื่องความแบบ auto focus โฟกัสเร็วแล้วก็โฟกัสความงามอันนี้คือแบบ
อืม
Eye Detective AF นะคะมีความ auto focus ที่แบบเข้าตาเลยจ้ะคือเลือกได้นะคะหรือจะเป็น manual ก็ได้แต่ว่าอันนี้คือแบบเป็น auto focus ที่แม่นยำคมชัดกว่าเดิมสุดปังจริงๆเหมาะสำหรับแบบมือใหม่สาย beauty สายแฟชั่นมอสว่าก็
ใช่คือชอบกล้องของมอสที่เป็นสีขาวมากเลยอะคือทำไมตอนฉันซื้อฉันน่าจะซื้อสีขาวอะมันน่ารักอะ
เก๋เนาะ อันนี้ก็เป็นผู้หญิงผู้หญิงแต่ว่าเอาจริงๆถ้าสมมติว่าเกิดมาเพื่อจะทำ
อืม
makeup อะถือสีดำดีกว่าเพราะว่าถ้ารองพื้นแปะๆอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยคือเป็นกล้องที่สามารถ
อ่ะ เออใช่ เออ
level up ได้คือเพื่อนๆจะแบบใส่ไมค์ใส่แฟลชแล้วก็เขาก็มีช่องเสริมมาให้คือมอสเป็น
ใช่
beauty blogger ใช่ไหมสีมันตรงค่ะคุณพี่เวลาเรา
ใช่ไหม
swatch เลิปสติกบางครั้งกล้องบางตัวที่มันแบบเน้นฟุ้งอย่างเดียวเบอร์1ถึงเบอร์10สีเหมือนกันหมดเลยมันเพี้ยนมันไม่ได้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาช่วยทำให้เราแบบ
อ่ะ เหมือนกันหมดเลย
process การทำงาน smooth มากๆก็คือผิวสวย่
ใช ผิวคือแบบละมุนมากอันนี้คือฉันชอบมาก
ใช่แล้วก็คือสวยทั้งทุกสีคือแบบอะถ้าสมมติว่าวันไหนแต่งหน้าขาวก็สวยแต่งหน้าแบบเข้มหน่อยก็คือยังดูเซ็กซี่ซึ่งมันดูนวลละมุนและที่สำคัญคือมันไม่ปลอมเกินมันไม่ได้ดูเป็นแบบอุ้ย
ใช่ อ่ะ เออ
แอปแบบอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้ดูเป็นแอปจีนนะคะทุกคนอันเนี้ยตอบโจทย์มากๆสำหรับ
ใช่
Content Creator นะคะแล้วก็คุ้มมากๆเพราะว่าราคาเนี้ยมาพร้อมกับเลนส์ค่ะแม่
อ้าวเลิศใช่
ถ้าอยาก professional ขึ้นอ่ะแบบภาพคมชัดขึ้นไปอีกลองเปลี่ยนเป็นเลนส์ที่ล้ำขึ้นก็คือสามารถใช้ต่อได้นะคะคิดว่าเอาดีทางด้านนี้แล้วก็ค่อยๆเติมได้
ใช่ เออเติมได้
อยู่กับเราไปอีกนานค่ะคุ้มมากราคาเท่าไหร่
ใช่ 28,000ป่ะ
ใช่28990 คุ้มมาพร้อมเลนส์ค่ะ
โอ้ คุ้มจริงๆคือแบบใครที่แบบว่า feel นักศึกษาอยากจะแบบว่าเริ่มต้นมาสายนี้อาชีพนี้อะแนะนำตัวนี้เลยเป็นตัวที่เริ่มต้นที่ดีมากเพราะว่ามันทั้งแบบถ่ายรูปก็สวยถ่ายวิดีโอก็ปัง
เอาเป็นว่าแนะนำสุดๆแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งในเคล็ดลับของพวกเราในการมีรูปมีวิดีโอลงโซเชียลแบบจึ้งจิตจึ้งใจค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะเดี๋ยวมาจะแบบข้อมูลต่างๆไว้ให้ตามไปสอยตามกันได้ด้วยนะคะแล้วก็ขอฝากวิดีโอช่องพี่ปีโป้ไว้ด้วยคือไปทำคอนเทนต์กันมาสนุกมากนะคะแล้วก็มีสาระน่ารู้เกี่ยวกับการแบบ mix and match เสื้อผ้าให้ปังเต็มไปหมดเลยนะคะก็ที่ช่องอะไรฝากเลยค่ะ
เออการแต่งตรงแต่งตัว Pipo DIY ค่ะเข้าไปกด Subscribe กันด้วยนะคะช่อง Pipo DIY ค่ะ
ค่ะแล้วก็ถ้าอยากเห็นพี่ปีโป้มาในช่องมอสอีกนะคะก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยด้านล่างนะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
คอมเมนต์มาเยอะๆนะว่าให้เรามาช่องมอนะคะ
มาอีกแน่นอน
<laughs> เราจะคอยอ่าน <laughs> แล้วก็อย่าลืมไปดูช่องเราด้วยนะจ๊ะ
จริงๆค่ะ
Pipo DIY จ้า
ซิด ขออนุญาตให้ดูอันนี้คือ footage ที่พวกเราถ่ายหลังจาก makeup เสร็จจากกล้อง Canon EOS R50 นะคะมัมดูผิวกล้องคือแบบ
งานดีอะ
bring แบบ the best out of us มากเลยเฮ้ยเนี่ยดูดิ
ผิวละเอียดอะ ผิวละเอียดอะผิวผู้ดี
ดู จริงขนาดโดนแดดกระทบไฮไลท์เราโคตรโคตรปังเลย
แกดูดิ
อันนี้คือแบบอ่ยู่ในร่มก็สวยผิวฉ่ำจริงฉันต้องให้เรื่องโทนสี Canon จริงแล้วก็อ่ะ
ใช ใช่ ต้องให้เรื่องนี้เลยอะ
you there ซูมเห็นปะคมชัด
เออเลิศอะใช่
เห็นทุก detail สวยมากดูสิวันนี้คือแบบเป็นลุคที่ต่างไปปะปกติแต่งแบบนี้บ่อยปะ
ไม่เคยแบบคิ้วกับอายไลเนอร์จะชนกันขนาดนี้
Welcome to Mossster World จริงๆนะคะ
โอ้ยขอบคุณนะคะที่เปิดโลกให้อ่ะ